เลือก
ยังบ่ได้เลือก
โดย
อื
มาสิเลือกเพิ่นมาแย่งเพิ่นบ่เลือกเนาะ
ม
เออสิเลือกก็ยังเพิ่นบ่เลือกอะไร
ก็เลยให้เพิ่นเลือกเอาอย่าดีกว่าเนาะอย่านกเนาะ
เออ
แม่น
สิไปเลือกเพิ่นโดดโอ้ย
เออ
จักกันเพิ่นเลือกเฮาหรือบ่บัดนี้
ย่านว่าเพิ่นทักเข้ามาแบบคุยว่าโอ้ทรงสิว่าแท้ว่าจริงไปซังหั้นนะ
ยังบ่ทันมีบ่แบบนะ
ยังบ่ทันมีไว้นะ
ยังบ่มั่นใจเนาะ โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบนสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องพังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนาตอนเวลาว่ายๆมื้อนี้เนาะอากาศมื้อนี้ก็ครึ้มผ้าครึ้มพ้นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกับฟ้าดังกับอากาศฮ้อนฮ้อนฮ้อนพ้นนั่นแหละเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวาสนามื้อนี้ก็มาบ้านสาวโสดเนาะสาวโสดหน้าใหม่ แต่ว่าทางทีมงานขึ้นมาถ่ายทำนั่นแหละ แต่สาวาสก็มาเป็นครั้งแรกเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้มาถ่ายน้ำเพิ่นมื้อน่ะก็สิมาเปิดใจกันอีกว่าจังใด เพิ่นเปิดใจกับมีหนุ่มๆมาโอ้มาล้มน้ำเพิ่นแล้วบ่เนาะทาง เอฟ ซี สาวาสนาเนี่ยยังบ่ทันได้ฮู้ว่าสาวโสดหน้าใหม่คือไผเนาะก็จะได้ มาอัปเดตหรือว่ามาถามหรือว่ามาเปิดใจขึ้นอีกสิได้ให้ทางหนุ่มๆ เอฟ ซี F ช่องสาวาสนาได้ หับชมกันเนาะ โดยเป็นจังใดกะสาวาสนาจะบ่เว้าหลายเนาะขอกำลังแห่งใจก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ทางช่อง YouTube สาวาสนาในเด้อเนาะ โดยป้าเข้าไปทักทายทางสาวโสดหน้าใหม่ บ่ฮู้ว่าไม่ห้างหรือใหม่ๆเนาะหรือว่าสาวโสดกะเข้าไปสัมภาษณ์นำกันพร้อมๆกันเล
ไปเด้อ
สบายด
ยเนาะอืมมื้อนี้
ี
ทางทีมงานเพิ่นก็มาหลายเทื่อแล้วเนาะ
แม่น
สาวาสนาก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ
ข่อยก็มาเทื่อเดียว
เห็นบ่
เอาเทื่อช่องนี้แต่ว่า
อันสาวาสนาก็ขอถามชื่อทางเพิ่นก็เนาะชื่อในไหนเนาะ
ซื้อนก
สาวนกเนาะอายุจักปี
สามสิบไปเขาย่างสามสิบเอ็ดแล้ว
อืมเจ้าแบบได้เอ่ยเจ้าเคยแต่งงานบ่คือว่าสาวโสดเลย
โสดเลย
อ่ายังบ่เคยมีครอบครัวเนาะ
โดย
อืมเพิ่นยังเป็นสาวโสด สาวรุ่นใหญ่ท่านวะเนาะ
แม่น
ถ้ามีทาง เอฟ ซี ว่า จัดสาวรุ่นใหญ่ในอายุเก้าเก้าสามสิบเนาะสามสิบห้าเฮาสามสิบห้าท่านวะก็จัดให้แล้วบัดนี้เนาะ
เออ เออ
คืออยู่โสดมาโลนนะอันเป็นอะไรหมูมีหนุ่มๆบ่แถวนี่
แสดงว่าเอฟ ซี
บ่มี
บ่มีหนุ่มๆมาจีบเลยเนาะ
โดย
ทางเจ้าก็บ่เคยไปไทยไปทางไหนบ่
เคยไปแต่โดนแล้วไปไทย
อืมปัจจุบันนี่เฮ็ดหยังจ้ะ
ก็ขายเครื่องอยู่เรือน
อืมขายเครื่องขายของเป็นของตัวเองเนาะ
โดย
เดี๋ยวเฮ็ดอาชีพค้าขาย
อืมค้าขายขายเครื่องย่อยขายเพอบ่
โดยขายเพอขายเครื่องย่อย
อืม หาคนมาซอยบัดนี้เนาะ
อื้อหือ
หาคนมาขายเพอขายหยังซอย ว่าขึ้นอยู่โสดมาโลนนานเลย
โดยก็เลยจะได้
โอ้ย
คู่ครอง
อยากได้อยากได้คู่ครองบาดนี้เพราะว่า
จะได้คู่ชีวิต อืม
<laughs> พอนั่นเลยเด้อายุซ้ำนี่เลย
เป็นไดซะสนุกแบบเปิดใจมาหลายมื้อเลยมีคนคุยทักเข้ามาหาหลายอยู่บ่
ก็มีอยู่คนทักเข้ามา
ส่วนหลายเป็นคนไทยสายสนุก
ส่วนหลาย
โอ้
ก็คนไทย
คนไทยเนาะ
อืม
โดย
คนลาวเราคือกันนี่บ่มีบ่
คนลาวก็มีคือกัน
เอาออกมาก็ได้
คนลาวก็มีคือกันเนาะ
คนลาวก็มีโดย
มีหลายทางเนาะ
โดย
ส่วนหลายนี่ อยู่แถวจังหวัดใดสะสนุกฮู้อยู่บ่
อยู่ แบบ ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
โอ
อืมส่วนหลายเนาะ
้ แบบคนไทยแต่ไปทำงานต่างประเทศ
โดย
โอ้
อืม
ฮักสาวนกได้ตัดสินใจเลือกแล้วบ่หรือบ่ได้หรือแนวใด
ยังบ่ได้เลือก
ยังบ่ได้เลือก
โดย
อื
มาสิเลือกเพิ่นมาแย่งเพิ่นบ่เลือกเนาะ
ม
เออสิเลือกไปยังเพิ่นบ่เลือกอะไร
<laughs> ก็เลยให้เพิ่นเลือกเอาอย่าดีกว่าเนาะอย่านกเนาะ
เออ
แม่น
สิไปเลือกเพิ่นโดดโอ้ย
อืม
จักกันเพิ่นเลือกเฮาดูบ่บัดนี้
แม่น
ย้านว่าเพิ่นทักเข้ามาแบบคุยว่าโอ้ทรงสิเว้าแท้เว้าจริงไปซังหั้นนะ
ยังบ่ทันมีบ่แบบนะ
ยังบ่ทันมีไว้นะ
ยังบ่มั่นใจเนาะ
โอ
ยัง
อืม้ ต้องรอไปก่อนให้เพิ่นมั่นใจว่าจังใดให้ปิดคลิปปิดใจจังมั่นใจเนาะ
แม่น
อืม
ทำเพิ่นยังว่าเออบ่ได้อารมณ์แบบ แน่ๆแน่นอนแบบนี้ก็ยัง เปิดซะก่อน
แม่น
อืม
อืม ส่วนหลายมีคนคนโทรมาคุยมาหยังก็แบบว่าส่วนหลายจังหวะหลายคนโทรมา
กลางคืน
ส่วนหลายกลางคืนเนาะ
แม่นกลางคืน
แบบมาคุยมาหยังก็มีอยู่เว้าบ่ให้เกียรติบ่ให้หยังคือว่ามีแต่คนผู้ใหญ่เว้าดีอยู่บ่
ก็ดีนะแบบผู้ใหญ่
อืมส่วนหลายอายุเพิ่นได้ซะ
สี่สิบปลาย
มีแต่สี่สิบปลาย
แม่น
อืมแต่รุ่นแบบว่าเหมาะสมกันเนาะ
แม่นๆถ้าว่าถ้าเพิ่นตัดสินใจอยากอยากแต่งงานสาวสาวนกรับได้บ่คนซำ
สำนั้นนะ
ก็ได้ได้
ก็ได้เนาะ
แม่น
โอ้
ว่าก็ยังดูดีกำลังสร้างกำลังแปลงคนรุ่นสี่สิบนี่เนาะถือว่าโอเค
แม่น คือผู้โทรเข้ามาลมมาคุยนี่ผู้ขอเป็นแฟนก็มีอยู่บ่สนุก
ยังบ่ได้ขอเป็นแฟนนะ
โอ
ยังบ่ทัน้ก่อเนาะมีแต่ว่าคุยกัน
แม่น
ยัน
ไปก่อน
ยันมี เอฟซีโอ้มักขอเป็นแฟนจังซี่บ่มีเนาะ
แม่นคุยกันไปก่อน ยังบ่มี
มีแต่ลมคุยธรรมดา
แม่นคุยธรรมดาซื่อ
ต้องถามเป็นจังได้นั่นน่ะนั่นนี่เนาะแต่ยังทำความรู้จักการทักทายกันก่อนเนาะ
โดย โดย
อืม
ยังบ่ถึงขั้นนั้น
ทางสนุกก็ยังคบยังคุยไปเรื่อยๆซะก่อนเนาะ
โดย
โดย
ยังบ่ทันว่าเลือกผู้ใด
โดย ยังหนุ่มๆก็ยังบ่ทันได้มีคนมาคล้องใจเพิ่นเนาะ
<laughs> แม่นแม่นแม่น
ถ้าหนุ่มๆคล้องใจมื้อใดเพิ่นดมเข้าข้อเข้าหยังกันมื้อใดก็มื้อนั่นแหละ สิได้อันมาทางปิดคลิปเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย
แต่ตอนนี้ยังเปิดว่างอยู่ตอนนี้
แม่น
ยังไฟเขียวอยู่ตอนนี้
แสดงว่าเป็นเป็นเฟซเป็นไลน์ก็ยังยังแจกคือเก่าเนาะสนุก
ก็คือเก่า
แจกคือเก่า
อย่างนี้เนอะหนุ่มๆถ้าหนุ่มๆรีบๆกะได้ไวก่อนเนาะ
ยังมีโอกาส
ยังมีโอกาส <laughs> ได้ไว
เลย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  ถือว่าทักทายกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
โดยโดย
ตอนนี้ยังไฟเขียวอยู่เสมอ
โดย
<laughs> อื
อืม
ม
เป็นได้ขายเครื่องมื้อนี้ก็พอได้อยู่บ่มื้อนี้
ก็มื้อนี้ก็อยากเงียบ แบบไอ้น้องในค่ายเขาอยากเมื่อบ้านหั้นนะ
อืม
โอ้วันศุกร์มื้อนี้เนาะ
อ๋อ
แม่นวันศุกร์
คำว่ามื้อได้ได้ขายดีที่สุดสสำหรับ
ก็ อันวันจันทร์หาวันพฤหัสนี่วันศุกร์นี่เขาเริ่มเมื่อแล้วนะ
อ๋อวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยคือบ่ค่อยได้ขายเนาะ
บ่ค่อยได้ขายแม่น
อืม
อืม
มาช่วงนี้แถวนี้แบบใกล้ค่ายแล้วเพิ่นพอได้มากินมาเล่นอยู่แถวนี้เนาะ
แม่น
อืม มันยังเงียบมื้อนี้ยังบ่มีไผเพิ่น
อืม
นี่แหละก็เพิ่นกินข้าวกินน้ำหรือบ่มื้อนี้
กินแล้ว
<laughs> แบบไรอยู่ก็กินได้ง่ายแบบนี้ก็อยู่กินกับพ่อแม่ด้วยว่าเฮ็ดคนเดียว
ก็ก็กินกับแม่กับอ้ายน้องอะนะ
อืมกินน้ำกัน
อืม
นำกันอ่ะ
เนาะ อืม แต่ว่าเฮือนนี่คือว่าเฮือนของเจ้าเองบ่คือจังได
โดยเออเอง
อืมเจ้าสร้างแต่เจ้าเป็นสาวแต่ไปหาเงินเพิ่นบ่จังได
แต่ไปไทยอยู่นะ
อ๋อ
โอ้
เพิ่นไปไทยก็ยังบ่ทันมีครอบครัวก็คิดอยากสร้างบ้านเป็นของตัวเองเนาะ
นะ
ก็เลยมาเปิดร้านค้าค้าขายเพราะได้อาชีพเนาะ
โดย
แม่นถ้าผู้ใดเป็นชาวนกหรือชาวนกเป็นแฟนนี่
ถือว่า
บ่จำเป็นต้องเฮ็ดบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย
มาลงทุนเพิ่มเติมเนาะ
แม่นชาวนกมีแล้วบ้านมีแต่ลงทุนค้าขายตืมมีแต่อย่างเดียว
เห็นอยู่ขยายห้างใหม่
แม่น
แม่น
ลงทุนเพิ่ม ส่วนใดยังขาดเดือสาทางอันให้ห้านในอย่างมียังขาดเดือพวกตู้พวกอย่างมีเบิดหรอวะจังได
แม่น
มีเวลาตู้ยังเหลือแต่พวกโต๊ะนะ
อ๋อขาดพวกตู้แบบอาหารแบบคนมา
อืม
แม่
กินมันบ่เพียงพอเนาะ
แม่นมันบ่เพียงพอ
อืมโต๊ะหน่วยหนึ่งกับประมาณเท่าไหรชุดหนึ่งนี่
ก็ประมาณ สามสี่ล้านพู้นแหละ
อืมช่วงช่วงนี้มันเสียแพงแน่หน่อยหนึงเนาะ
อืม
แม่น
เรื่องของแพงคำเสียจากได้เจ้าอยากได้ตู้ดินนี่บ่คือว่าเป็นตู้ไม้
อยากได้อันโต๊ะดิน
อืมตู้ดินมันหนักเนาะ
โดย
มันจะได้อันคนจะบ่ได้ยกไป
แม่
ถ้าต้นไม้เดือมเงียบๆโดดโย่
<laughs> ยังขยกไปแคม
มันคือรถ
มันใกล้ทาง
ทาง
<laughs>
ตื่นเช้ามาเห็นในบอลบ่
อันตู้ดินแค่นี้หนักเลยสะอืม
แม่ เออ
อืมจะว่าว่ามีผลเนาะ
เป็นตัวใหม่คันใหม่แบบมีราคาแฮงแฮงสีเสียไว้เนาะสวัสดี
โย่ ไม่มีราคาเสียหายได้แมนอยู่ได้
แม่
<laughs>
<laughs> ต้องเอาไว้ในเป็นพิเศษเลยเถอะนะตัวใหม่เนาะ นั่นแหละขายอยากได้ประมาณจักซุ่มตอนนี้จะอยากได้นะจักสุด
อยากได้จักสองซุม
โอ
อืมทำสองซุ่มมาพอดีเนาะ
้
แม่
ตอนนี้มีแล้วสองซุ่มกะสิบพอเพียงพอคนมากินเพอตอนเที่ยงตอนหยังกะมันหลายกะเต็มเนาะ
แม่น
แม่
อืม
อืม
นี่แหละถ้าสาเหตุที่บาจำนวนยังมาสร้างมาแปลงน้ำเพิ่นก็คือว่าลงทุนเพิ่มนิดๆหน่อยๆพวกเครื่องมือไอ้เครื่องมือเนาะเป็นโต๊ะเป็นตั้งคือเพิ่นเว้าอยากได้อีเนี่ย
แม่น
โดย
อืม คือพวกเบียร์พวกหยังก็ขายแม่นบ่ขายเบิดเนาะ
ขาย
คือเป็นเหล้าเป็นเบียร์ก็ขายยามทุกเทศกาลยังขายดีเนาะ
แม่นเทศกาลได้ขายดีเบียร์
โอ้
เจ้าขายนี่เปิดได้จักปีได้เจ้าขายนี่นะ
ได้แล้วเจ็ดประมาณเจ็ดปีนี่
อื
อ๋อขายยาวนานมาตลอดเลยเนาะ
ม
อืม
ไปซื้อเครื่องซื้อของได้สะเอารถยังไปซื้อสะพวกเบียร์พวกหยัง
ก็เอาอันรถจักรอันเบียร์นี่สิผากใส่รถโดยสาร
อ๋อ ให้รถโดยสารมาส่งเนาะพวกนักเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็แคมทางห่างเพิ่นเนาะก็ไปง่ายมาง่ายดอกรถโดยสารกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม โดยโดยโดย
ถือว่าจนเป็นเจ้ได้แล้วเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs> บัตรมันเครื่องแบบพวกอันอาหารแบบพวกขึ้นมาเฮ็ดเพอเฮ็ดอย่างนี้คือออกตลาดเขามือบ่
<laughs> หกเจ็ดปี
ออกคุมื้อ
ออกไปซื้อเอารถจักรไปเนาะ
แม่น
อืม ตื่นแต่จักโมงไปซื้อกับแนวอยู่แนวอันมาเฮ็ดเพอนี่
ก็ประมาณสี่โมงปลาย
อ่าลุกขึ้นมาแล้วมันก็อาบน้ำแต่งตัวก็ออกไปตลาดก่อนเนาะ
แม่น
มากับข้างหม้อข้างหยัง
แม่น
ก็มีคนซอยอยู่บ่แม่ซอยอยู่บ่คือจังไดคือเฮ็ดผู้เดียวเลย
อ่าบางทีก็อั่นน้องช่วยบางทีก็แม่
อืม ช่วยกันเนาะ
แม่น
คือเฮ็ดบ่ทัน อืม นี่แหละสาเหตุเพิ่นก็เป็นแม่ค้าคนหนึ่งหลายปีแล้วชำนาญเนาะ
อืม
แต่ว่าอยากลงทุนเพิ่มก็คือว่าโต๊ะตั้งขาดอยู่ตอนนี้เป็นว่า
โดย
อืมบัตรทั้งนี่นะบัตรยามนั่นนะอัดไว้บ่ถึงไรทั้งนอกนี่นะแถวนี้
บ่ได้อัดแล้วปล่อยเลย
เอ่ออัดไว้แต่แถวทางในนี่เนาะ
แม่น
อืมมีแต่เก็บเครื่องเข่ายามค่ำมาน่ะเนาะ
แม่น
โดยโดย คำมานั่นเอ้ยคำมามีทุนเพิ่มนี่ตู้ตั้งแก้วสิมาวางไม่ใช้คือสิเฮ็ดก็เอาไปอีกบ่
สิก่อทางหน้าพู้นแหล้ว
โอ
อ๋อสิ้ก่อตั้งหน้าไปอีก
เฮ็ดแบบ ยาวไปเลยเนาะ
แม่นเอาทางหน้าออก
โดย เพราะว่าทั้งเอื้อนเอื้อยเพิ่นยังบ่มีบ่องตู้ตั้งวางพอสมควรเนาะยังพอเลทอยู่
แม่นแม่น เพราะว่าหลังคายังยังบ่ทันกว้างเนาะ
โดย
โดยโดย
แม่น
สิก่อตั้งหน้าอยู่บ่หันก็เป็นกระท่อมน้อยเวลาฝนตกฝนหยังมันก็อยากสาดเนาะเอ้ย
อืม
แม่น
กระท่อมน้อยนั่นไผเฮ็ดให้ของเจ้าเองบ่
ของข้อยเฮ็ดเอง
<laughs> เพิ่นสั่งมาเพิ่มเนาะ
แม่น
อืมทางหนุ่มๆทางไหนเด้ยังมันบ่ได้มีถึกใจเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เพิ่นก็ เพิ่นก็มีศาลาพักใจพร้อมนะพี่น้องเอ้ย
สมัครใจ
พักใจไว้ก่อนตอนนี้
บ่แม่นศาลาทำใจเนาะศาลาพักใจเนาะ
พักใจไว้ก่อนบ่
ศาลาพักใจ
ถักผักใจกับทำใจนี่คือการบ่อย
กำลังสิเปิด
ศาลา
เสือ
พักมาโลนเลยเด้ว่าเสิ
ศาลา ศาลาริมทาง
มานี่ก็สิเปิดได้บัดนี้พักมาโลนเลยเด้
แม
เออ่
น
<laughs> มานี่สิเปิดใจไปก่อนพักพักโลนแล้วเพิ่นว่าเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แม่น
อืมทางหนุ่มๆทางไหนเด้สิเป็นผู้โชคดีที่ได้คล้องใจสาวรุ่นใหญ่เนาะเนาะ
แม่น
ถือว่าแต่ละ เอฟ ซี ทักเข้ามานี่ทางนกก็รับแอดทุกคนอยู่บ่ซั่นเนาะ
ก็รับได้รับทุกคน
รับทุกคนเนาะก็ได้ลบทุกคน
อืม
ได้ลมทุกคน
โอ้
ทางเจ้าก็เล่นแต่เพชรบ่คือทางไลน์มีบ่
บ่มีแต่เฟซ
อ๋อ
โอ
เล่นแต่เฟซภาษาหยังอันเฟซจ้ะนะ
้
ภาษาลาวนะ
หนุ่มๆก็ชวนไลน์กับพิมพ์เขาได้อยู่บ่หนุ่มๆมาชวนไลน์
โอ้
ก็ก็เห็นเขาส่งมาได้อยู่
อ๋อ
สาวสนุกคือคือบ่ตั้งลายสนุก
ยังบ่ได้ตั้ง
โอ้ยบ่มีเวลาเนาะ
แม่นตั้งบ่เป็น
อืม แบบ เอฟซี
อ๋อ
เฮาก็ขอลายสนุกก็หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นบัดบ่มีไลน์เนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าเขาใจว่าเป็นส่วนตัว
บ่เสิร์ชก็ติดหนี้เพิ่นก็หลายคน
อัน
<laughs> เพราะว่าสนุกตั้งลายสิไปเอามาให้เด้อนะแต่
ถ้ามีโอกาสถ้าเจ้าสิตั้งอยู่บ่
แม่น
ตั้ง
ตั้งอยู่เนาะ
แต่ว่าท่านมีเวลาเนาะสนุกเนาะ
เลยให้เพิ่
โดย
โอ
นมีเวลาก่อนเพิ่นขาย้เครื่องอยู่ตอนนี้เนาะ
โดยโดยโดย
ยังยุ่งยากอยู่
ก็สิได้ไปตลาดแรงพุ่นแหละเนาะ
โดย
ตั้งลายกับพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> โอกาสมาโอกาสไม่ไปเลยเนาะ
อืม โอกาสหน้าสิได้มาขอ เอฟ ซี ใหม่
เลยเลย
แม่นล่ะ
ตอนนี้เพิ่นก็แจกแต่เฟซนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไลน์ก็บ่ทันมี
เลย
แม่นแม่น
เลย
WhatsApp ลิ้นบ่สนุก
บ่ได้หลิ้นบนแอป
WhatsApp ก็บ่
เห็นแต่เพชรอย่าง
มีแต่เฟซ
ได้ลิ้นเนาะ
เดียว
โอ
ลิ้นแต่เฟซอย่างเดีย้ว
แต่เพชรมันก็มีเวลาตอบคนอยู่บ่
อืม
ก็ตอบได้อยู่
บัดช่วงลูกค้าบ่มีก็ตอบไปเนาะ
อืม
แม่น
อืม
บัดเวลาบ่ว่างขายเพิ่นก็เด้อก็ว่างมาหันนี่คุยง่อมๆมาหันกันเนาะเวลากันโทรมาเห็นหน้ากัน <laughs>
เลย
ก็มีบ่หนุ่มๆโทรเห็นหน้าแบบแบบนี้แบบยังมีอยู่บ่
ก็มี
อ๋อเพราะว่าเพิ่นก็อยากเห็นหน้าอยู่เด้อเพิ่นโทรเนาะ
แม่นโทรมาก็มีแต่อันเปิดกล้องเพิ่นเขาเปิดกล้อง
อื
เออก็เปิดให้เพิ่นเบิ่งเนาะทำได้ก็รับทำบ่ได้ก็
ม
แม่น
อยู่นำหันเนาะก็เรื่องจริง
โดย
ผู้อยากสนับสนุนก็มีอยู่บ่สนุก
เออ
บ่ยังบ่มี
บ่มีเนาะ
ยัง
ยังบ่
มีแต่
บ่มี
มีเนาะ
มีแต่เข้ามาแบบว่าให้กำลังใจซื่อบ่หรือว่าถามข่าวๆซื่อ
แม่นเขามากำลังใจซื่อ
โดยเนาะ
แม่น
เออ เนาะ
อืมถือว่ายังบ่ทันมีเนาะ
อืม
โดย
อืมอืม
อืมโดยพี่น้องเอ้ย
ได้เลยจ้ะ
ทักทายเข้ามาลองลองลมลองคุยเพิ่นลองเบิ่งตอนนี้ก็ได้
โดย
โดยแม่นล่ะ
ก็ยังโสดอยู่คือเก่าคือเดิมฐานะหัวใจก็ได้
เพิ่น เพิ่นพร้อมสร้าง พร้อมสร้างครอบครัวเนาะบัดนี้เนาะ
แต่ว่าทางสนุกเพิ่นก็พร้อมสละความโสด
โดย
แม่นอยู่พร้อมเต็มที่เปิดใจร้อยเนาะตอนนี้เนาะ
พร้อมที่จะแต่งงานนำ นั่นแหละถ้าว่าเจอผู้ที่ว่า สามารถฝากอนาคตนำได้เนาะสนุกเนาะก็พร้อมตัดสินใจสนุก
โดย
โดยโดยโดย
ก็ได้ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังมีแต่ว่าผู้ทักเข้ามาลมมาคุยกันแบบธรรมดาธรรมดา
ยังบ่ทัน ยังบ่ทันถึงขั้นกับเป็นแฟนเนาะ
แม่นแม่น เพิ่นก็ยังบ่ทันจะตัดสินใจสิคบผู้ใดสิลมผู้ใดเนาะ
โดยโดย
ก็ยังแจกเฟซรับ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาอยู่เรื่อยๆเพิ่นว่า
โดย
โดยเพราะว่าเพื่อจะเจอคนที่ใช่เนาะ
แม่นจนเจอคนที่ใช่เพิ่นแล้วเพิ่นจึงปิดคลิปจึงปิดแจกเฟซเพิ่นว่า
<laughs> โดย
ได้เลย
อ
มีไฟติดตามอีกืบ่
มอืมเออเออถือว่า
โดย คนกับสิตกเนาะตอน
แม่น
แม่น
นี้เนาะ
บ่
ตอนนี้ก็
ฟ้าหลังหลังเนาะ
แม่น
จุ่มมาเลย
ตึงตั้งตึงตั้งมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มืดฝนมืดหยังหั้นนะ
โดยก็สิให้
มาสุดก่อนนี่ก็ เขียนห้องแซวแซวเฮือนสนุกก็ได้
มาวันใดก็มีแต่
ทางหลังก็มีธงหน้าพี่น้องเอ้ย
แม
แม่น
ฝนหากระเซา
นั่นเนาะ
่น
ตก มาสุดนี้นี่
ฟ้าดัง
พาดัง
หาได้
เพื่อจะให้ข้างขึ้นไปอันเบิ่งห้านขึ้นเนาะอันนี้
แม่นแม่น
แม่น
ขายเครื่องขายเพื่อให้ลูกค้าขึ้นมารอเนี่ยเนาะ
แม่น โดยโดย
โดย
ทางสาวาสกับทีมงานก็สิได้อันขอตัวจบคลิปซะก่อนวันนี้
โดย โ
โด
เนาะ
ยแม่นล่ะ
ดยโดยโดย
ให้เพิ่นโชคดีให้หนุ่มๆจองใจขึ้นไวๆเนาะ
โดยโดยโดย
สิได้มาปิดคลิปเพิ่น
โดย โดยโดยแม่นล่ะ
โดย
โดยเนาะลากันจำนี่แหละสบายดี
สบายด
โดี ย
โดยก็ได้มาโอ้มาดมกับสาวนกเนาะเป็นที่เรียบร้อยทางเพิ่นกะเป็นสาวรุ่นใหญ่ยังบ่เคยแต่งงานจ้าเถื่อเนาะเป็นสาวโสดมาตั้ง สามสิบ ปีครองโสดมาเนาะแล้วก็เป็นมีเฮือนเป็นของตัวเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็คือทางเฮือนขึ้นนะเนาะหลังนะเนาะหลังห้านค้านะ มีห้านค้าเป็นของตัวเอง มีเฮือนเป็นของตัวเอง แต่เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยเพิ่นสร้างไว้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นพร้อมอยากสร้างครอบครัวเนาะอยากมีหนุ่มๆมาซอยแบบค้าขายหรือว่าจังใดนี่แหละเนาะถ้าหนุ่มๆสนใจอยากมาสร้างครอบครัวกับเพิ่นกับทักทายเขามาทางเพชรทางได้สาวาสนาได้เนาะเพิ่นยังเปิดไฟเขียวว่างไว้คือเก่ายัง ยังเปิดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกระจากไร่กะมาทักเขามาเดี๋ยวสาวาสนาแจกให้เนาะเพิ่นกะเล่นแต่เฟซไลน์เพิ่นบ่ได้เด่นเนาะบดแอปเพิ่นกะบ่ได้ดินเพิ่นว่าเพิ่นกะเล่นแต่เฟซเนาะ มีแต่เฟซเอาเมื่อแจกให้เนาะ เป็นจังไรกับเป็นกำลังใจให้ทางเคินขายเครื่องดีๆเนาะ มีแต่ขาดเดือที่ในห้างของเคินก็มีแต่เคินอยากได้โต๊ะโต๊ะสองซุ้มบสันว่าเนาะมาไว้ให้ลูกค้านั่งกินเพอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลย โดยเป็นจังไรสาวะกสิขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเนาะเจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าเพื่อนใดบัดนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ได้เด้อเนาะ จะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ